ครับสวัสดีครับนี่คือมาครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน DAIKIN INVERTER R32 นะครับมีปัญหาลูกค้าแจ้งเย็นน้อยนะครับ อากาศก็คือ อากาศเย็นจะเย็น อากาศร้อนจะสู้แดดไม่ได้นะครับ Daikin Inverter R32 นะครับ รุ่นกันนะครับ รุ่นก็คอยเย็นก็ FTKC12RV2S นะครับคอยร้อนก็ RCK12RV2S นะครับ ประสิทธิภาพ 3.6 แอมป์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4.5 แอมป์นะครับ แกะฝากัน มาดูตอนที่รันกระแสดูนะ เดี๋ยวตัวไหนนี่เลย สีเทานี่เลย โอเคน่าจะตัวนี้นะ 0.4 วันเจ้าของเปิดแอร์แล้วครับพี่ นี่ครับ ครับเปิดแอร์เลยครับ โอเคก็ เสียงอ่อนนะเมื่อกี้ ขึ้นมา 0.06 สอบสตาร์ททำงาน 0.1617 นี่พัดลมน่าจะเริ่มหมุนนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้ปิดเบรกเกอร์ไว้จะทำงานเร็วนะครับโอเคเริ่มทำงาน 0.13 พัดลมเริ่มหมุน โอเค 1 แอมป์นะครับ 0.17 1 โอเคขึ้นมา 2 แอมป์นะครับก็ถือว่ารันเร็วอยู่นะครับ อาจจะรันรอบสูงไม่ได้นะอากาศเนี่ย เริ่มมีความเย็นนะครับ โอเค รันที่ 2 แอมป์นะครับ รุ่นนี้ถ้าจะปิดรอนานๆนี่ต้องประมาณ 10 นาทีนะครับถึงจะรอบจัด หรือว่ารันไปสักพักตัดดับนะครับ speed รอบสูงไม่ได้นะครับ บูตไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค รบกวนปิดเลยครับพี่ วางของบ้านช่าง ปิดแอร์เลยครับ ครับ โอเคปิดแอร์นะครับ ดับแล้วรบกวนปิดเบรกเกอร์ให้ช่างเลยครับ โอเค โอเคปิดเบรกเกอร์นะครับไฟกระแสแอมป์หายแล้ว นี่ต้องแกะดูเมนบอร์ดก่อน การเย็นน้อยนะครับ โอเคแกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเนี่ย ฝุ่นหญ้านะช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยนะ หน้าร้อนเข้าหน้าฝนนี่ ต้องล้างพยายามล้างทุกๆ6 เดือนนะครับ บางที 3 เดือนได้ซ้ำนะเพราะว่าเนี่ย พวกดอกหญ้านะจะติดตรงแอร์ จะทำให้แอร์ตันนั่นเอง ฝุ่น จะทำให้ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยววัดดูกัน โอเค รัดคาฝาดูนะครับ จะวัดง่ายไหมเอ่ย ขอจิ้มวัดนิดนึง ก็จะวัดลำบากอยู่ โอ้แคบเดี๋ยว ต้องถอด ตัวนี้มันจะจิ้มไม่ค่อยได้นะมันแคบ โอเคถอดฝามาวัดข้างนอกแล้วกันครับ แกะฝาออกนะครับ ถอดสาย EV valve นะครับ เทอร์มิเตอร์ ตัวอะไรนะ ที่อ๋อ E valve EV valve expansion valve L reactor นะ reactor reactant อ๋อไม่ได้ครับช่างไม่เตรียมเครื่องมือมาพี่เตรียมมือมาซ่อมเดียวครับ เดี๋ยวล้างให้ช่างใกล้ๆบ้านล้างก็ได้ครับ ครับ ถอดสายนะชุดนี้ออกนะครับ ขันตัวนี้ออกนะครับ มอเตอร์ โอเคตัวนี้มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ DC นะครับตัวนี้ DC inverter นะครับก็ประหยัดไฟนะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็ตัดออกเคเบิลไทตัดออก โอเคครับถอดมาแล้วนะครับ โอเควัดค่าในวงจรนะครับ ตัวนี้นะ 6.42 นะครับ โอเคน่าจะไมโครแห้งนะครับ โอเค ถอดเมนบอร์ดนะ ทำการเปลี่ยนอะไรอีกทีหนึ่ง การเปลี่ยนค่าต้านทานนะครับตัวนี้ แบบนี้นะฮะ FC SC HFC นะครับ20 ไมโครนะครับบวกลบ5% DC 450 โวลต์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เตรียม capacitor ตัวใหม่นะครับ นี่นะวัดค่านะครับ 19.94 ตีว่า20 ไมโครนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการเปลี่ยนอะไหล่แป๊บนึงนะครับ โอเค เปลี่ยนนะครับโอเค โอเค โอเคเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยว ไปประกอบอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวขัน น็อตยึดบอร์ดอีกทีนะครับ โอเคประกอบก็เสียบสายให้ครบนะครับ ส่วนมากจะบางทีถอดแล้วก็ลืมเสียบสายไม่ถูกนะครับ สายไฟจะเยอะอยู่นะครับต้องระวัง เป็นช่างก็ โอเคใส่อะไรแล้วนะ เปิดรีโมทดูอีกทีนะครับ โอเค 24 0.13 นะครับ เปิดใหม่ครับ LED กระพริบนะครับ โอเค รอหน่วง 3 นาที ปิดเบรกเกอร์ใหม่นะครับ โอเค โอเค เริ่ม speed นะครับ 0.6 0.17 ลมหมุนนะ เดี๋ยวต้องวัดความร้อนอีกทีนะ 1 แอมป์ 1.6 1.8 1.9 นะ ที่ 2 แอมป์แล้วนะครับ 2 แอมป์ 2 แอมป์ เดี๋ยวมาจับวัดความร้อนหน้าแผงอีกทีนะเท่าไหร่ โอเค ความร้อนตอนนี้อยู่ที่ 31.7 นะฮะ รอรอบก่อน ก็ยังไม่ฉ่ำนะ มีความเย็นนะ กระแสไม่เกิน 2 แอมป์อยู่นะ ต้องรอมา 10 นาทีนะครับ ความร้อนก็ 32.5 นะ 2 แอมป์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ รอรอบครับ ความร้อนอยู่ที่ 34.5 อยู่นะ แผงก็ร้อนสม่ำเสมออยู่ รอ speed รอบนะครับ รุ่นนี้จะ run นานอยู่ โอเค อันนี้กด power full นะครับ ประมาณที่ 2.98 นะครับ พอดีอากาศเย็นนะ อากาศเย็น ฟ้าครึ้ม 35 ก็เริ่มฉ่ำนะ ไปแล้วกลับ 3 แอมป์ ความร้อนอยู่ที่ 35 36 35.6 รอ speed อีกรอบหนึ่งครับ เป็น 4-5 แอมป์ก็โอเคนะครับ โอเค รอ speed นะครับ 3.50 51 55 53 36.7 นะครับ 3.55 โอเคครับเพิ่ม speed ขึ้นที่ 4 แอมป์นะครับ 4.15 ความร้อนขึ้นที่ 37.7 นะครับ 30.9 4 แอมป์ มันจะดังหน่อยแล้วเนี่ยฝา ดังตรงนี้นะ กดตัวนี้จะเงียบเลย โอเค จะดังสักพักแล้วครับ ความร้อน 38.2 โอเคเริ่มขึ้นไปที่ 4.46 44 นะครับ ตีไว้ 5 แอมป์นั่น โอเค ความร้อนที่ 37 มันหลุดนะครับเมื่อกี้มันหลุด เกือบ 40 นั่นแหละ 38 39 40เมื่อกี้ตัวเทอร์โมหลุดออกมานะ สั่นเหลือเกิน สำคัญท่อนะครับ แรงอัดแล้วก็ท่อโลนะครับ ต่ำนะครับ โอเคแล้วก็ speed ขึ้นสูงสุดนะครับที่ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์แล้วก็เริ่มลดนะครับ ร้อน 38.3 นะครับหลุดอีกแล้ว โอเคประมาณนี้แหละ ถ้าร้อนๆก็ 40 44 42 43 โอเค ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงานยังไงก็พยายามล้างแอร์ทุกๆ6 เดือนนะครับ